ครับนี่วันนี้ลูกค้ามาจากไหนพี่
บ้านไร่ครับ
บ้านไร่นี่
ขี่รถมาจากขอนแก่น
แต่ขี่รถมาจากขอนแก่น
ครับ
ไปทำอะไรขอนแก่นพี่
ไปเที่ยวอยู่นู่นมา
อ๋อนี่นะครับขี่รถจากขอนแก่นนะครับแต่มานี่นี่
เห็นไลฟ์สดก็รีบมาดูอะไร
โอ้ยนี่ครับมาเลยจัดเลยพี่เดี๋ยวล้อแม็กเดี๋ยวผมพาไปดูกระเบาะใช่ไหม
ครับ
ได้ถ่ายคลิปก่อนนะนี่ครับตอนนี้จัดไปไฟหน้าครับ125นะครับแล้วก็ พักเท้าชุดโซ่สเตอร์แล้วก็อะไรตะกร้ากระจกใช่ไหมเธอ
กระจกเวฟ125ตัวนี้โปร 8.8 อยู่ 58 บาทนะคะ
โอ้โหถูกมากครับ
ใช่ แล้วก็ตะกร้าชุบ
ครับผม ตะกร้ามีบูธให้ยังบูธครบนะครับนี่ครับ
มีครบบูทน็อตให้ครบชุดค่ะ
มา โอเคเดี๋ยวไปดูล้อแม็กกระบอกให้พี่ครับแป๊บนึง
ตะกร้าเหล็ก
ถือส่งลูกค้า ถือสแตนไปก็ได้ บอกป้าไม่พ้นแล้ว
มีกรอบ มีโชค
โชคอ่ะเดี๋ยวให้ลุงถือไว้ครับ
โอ้โห
อ่ะ
4 คนเลยอะ
สี่คนถือเลยเห็นไหม นี่
อาจารย์คิดว่า
ไปแล้ว คิดมาเลยใช่ไหมให้สตรงสแตนอะ
ที่แล้ว
ไป ไปโอ้โหนะครับไปส่งลูกค้านะครับ นี่ นี่นะครับลูกค้ามาไกลจากขอนแก่นเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าจากขอนแก่นจัดไปนะครับไปปั้นรถ125นะครับมาซื้ออะไร เปียกไหมเนี่ยพี่มันจะเปียกไหมเนี่ย อ๋อเอา เก็บไว้ให้ ในรถดีกว่า เดี๋ยวจะเปียกครับ
ลูกค้าบอกเหยียบปื๊ดเดียวกดไม่ทันเขาหรอกบอก
<laughs>
ไอ้ฝนนะไอ้ฝนใหม่ไม่ทันพี่เราแต่ไอ้เก่าเนี่ย
แน่นอน
ตะกร้าเอาเข้าเลยพ่อ
สนิมนี่
เดี๋ยวเป็นสนิม
ไป นอนไปสแตนโอเคไปนะครับลูกเลยลูกค้าไป ไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมอย่าลืม
ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่
สวัสดีครับผมครับ